โยม ที่เป็นจิตอาสาทำงานอยู่ห้องผ้านะ นำโดยอาจารย์นิรมน มา ตัดมาวัด ผ้า เปลี่ยนผ้ากับพระพุทธรูปนะ เปลี่ยนผ้าอังสะ ปีละครั้งช่วงสงกรานต์นะ เพราะว่า ขณะที่วัดไปก็ งงๆอยู่ มี พระพุทธรูปเพิ่มขึ้นมา ก็เลยมาวัด เองนะ งั้นก็จะได้เปลี่ยนผ้านะห่มคลุมผ้า พุทธรูปที่ศูนย์นี้ก็ วันที่สิบสาม เมษายนนะ วันอาทิตย์นะ ทำบุญวันอาทิตย์เสร็จก็ส่งน้ำพระ ส่งน้ำพระสงฆ์ แล้วก็เปลี่ยน ผ้า พระพุทธรูป สำหรับทำบุญที่นี่นะ และที่วัดวังหินเองก็มีคอร์ส แค่รู้สาม ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบหก วันที่สิบห้าก็ส่งน้ำพระ ตรงนี้ก็ตระเตรียมงาน ที่จะมาถึงนะ งานทักษิณานุปาทาน หลวงพ่อเจ้าอาวาสอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาส แล้วก็งานฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะ ซึ่งก็กุลีกุจอกันในทุกส่วนฝ่ายนะ เป็นงานที่ต้องใช้ แรงกายแรงใจแรงทรัพย์ กันอยู่มาก นั่นก็ถือเป็นโอกาสดีของพวกเรานะ ที่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญ ได้สร้างบุญบำเพ็ญกุศล นั้นจิตใจให้มันมีความ อิ่มบุญเบิกบาน เบา เป็นบุญเบาที่เราทำ นั้นทุกส่วนก็ร่วมด้วยช่วยกัน แม้กระทั่งที่ศูนย์เอง ญาติโยมก็ช่วยกันทำ สบู่สมุนไพร ที่จะไปร่วมแจก ชาวบ้านก็ตระเตรียม ที่จะทำ พาน ขอขมา ไปร่วมงาน งั้นพรุ่งนี้ก็ วันที่ห้าเนาะพรุ่งนี้ สามเณรก็ลาสิกขาวันที่หก วันอาทิตย์ที่หก ก็น่าจะอยู่อีกสักประมาณ สองสาม องค์อะนะ นั่นวันที่เจ็ด วันจันทร์ที่เจ็ดเป็นวันหยุดชดเชยนะวันจักรี ชดเชยวันจักรีก็จะได้นัด คณะทำงานได้ เข้าร่วมกันประชุมปรึกษาหารือ รายงานความคืบหน้า ความก้าวหน้าของงาน แต่เตรียมงาน อะไรไปถึงไหน งานก็จะ ล่นๆยุ่งๆมาช่วงท้ายนี้แหละ ช่วงแรกก็อาจจะเตรียมเรื่องสถานที่สิ่งของต่างๆท้ายๆมาก็จะเป็นเรื่องของการตระเตรียมผู้คนละ ทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่กราบนิมนต์มา แขกผู้ใหญ่ที่เรียนเชิญมา ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นต้นมานะ หัวหน้าส่วนนายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ลูกศิษย์ลูกหาจากอีก หลาย จังหวัด ที่เป็นผู้ร่วมสร้างวัดวังหินมา ตั้งแต่สมัยก่อนหลวงพ่อ อมรท่านทำงาน เผยแผ่ อบรมเกี่ยวกับครูนักเรียน ทั้งเจ็ดจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง เป็นที่รู้จักกัน ปีปีหนึ่งจัด คอร์สอบรมเด็กเป็นร้อยสองร้อยค่าย ค่ายสามวันสองคืน นะ ต้องใช้กำลังมาก ทำอย่างนั้นอยู่หลายปี นั้นเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะว่า บุรพาจารย์นั้นท่าน พาดำเนินพาดำเนินมา พวกเราท่านนี่เกิดมาทันยุคนะ วัดวังหินนี่มีเจ้าอาวาสสามรุ่นนะหลวงพ่ออมร ท่านอาจารย์สากลแล้วก็พระอาจารย์ นะรุ่นที่สามสามรุ่นมา ก่อนหน้านั้นถูกทิ้งร้างไว้เป็นสองร้อยปีนะ นะ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเอออาจจะเป็นเราเราท่านๆนี่แหละมาช่วยกันสร้างช่วยกันทนุบำรุงช่วยกันประพฤติปฏิบัติเนี่ย มาถึงยุคนี้เราก็เกิดมาทัน ในยุคที่ได้ทำงาน งั้นการทำงานท่านก็ให้ พัฒนาทั้งภายนอกแล้วก็พัฒนาทั้งภายใน งานนะมันสอนเรา สอนให้เราเกิด เป็นทักษะเป็นความรู้ขึ้นมา ทำอะไรถ้าเราทำบ่อยๆหาข้อดีข้อ เสีย ปรับปรุง ข้อเสีย รักษาข้อดี ก็จะทำให้เราเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา งั้นการได้ ทำหน้าที่ของตัวเองนี่แหละ คือการที่เราได้พัฒนาตัวเอง นะ การทำงานการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ การทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย เมื่ออย่างหลวงพ่อพุทธทาสได้กล่าวเอาไว้ ถ้าเราได้ตายในหน้าที่นี่ก็ เป็นเรื่องที่ ดีนะ อย่างน้อยเราก็ได้ไม่บกพร่องในหน้าที่เรา ถ้าพวกเราดูข่าวเนาะ ที่พม่า ที่แผ่นดินไหวที่ ผ่านมานะ มีอยู่วัดหนึ่ง พระเณรกำลังนั่งสอบกันอยู่นะ เป็นร้อยกว่าองค์ร้อยกว่ารูป ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบรูป กำลังนั่งสอบกันอยู่ เกิดมาก็ไม่เคยเจอเนาะแผ่นดินไหว ก็ไม่รู้ว่ามันจะหนักหนาสาหัสขนาดนี้ มันเคยไหวแรงอย่างนี้มาตั้งร้อยปีที่แล้ว อันนี้ ก็มาถูกช่วงถูกยุคพอดีแหละ ปรากฏว่าก็นั่งสอบกันอยู่ แผ่นดินไหวท่านก็ไม่ได้ออกมาละ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะรุนแรง มันจะเกิดผลรุนแรง ร้ายแรงขนาดนี้ ก็นั่งทำข้อสอบไป อาคารเจ้ากรรมก็ถล่มร่วงลงมา ทับพระเณร มรณภาพไป หลายรูป อันนี้เป็นโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้นนะ นะ นั้นก็ท่านเหล่านั้นก็เสียสละ เสียสละว่าท่านได้ ตายในหน้าที่ ของการ สอบ อยู่ในภาคของการ ประยัตินะ การศึกษาเราเรียน อันนี้ก็ เป็นเกียรตินะเป็นเกียรติของตัวเองนั่นแหละ ดังนั้นนี่เราก็ คุณค่าของเราก็อยู่ที่การทำงานทำหน้าที่ ทำงานให้มันมีความสุขให้มันมีความอิ่มความเบา มันจะช่วยให้เรานั้นได้เห็นภายใน การทำงานภายนอกก็ฝึกใจภายในของเราไปด้วย เห็นข้างนอกก็เห็นข้างในด้วย เห็นสภาพจิตของเรา การทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆท่านว่า เป็นภาวิตาพหุลีกตา ภาวิโตพหุลีกโตเนี่ยแหละทำให้มากเจริญให้มาก ซึ่งอะไรล่ะก็ซึ่งความดีแหละ ซึ่งคุณงามความดี ซึ่งการพัฒนาซึ่งการภาวนานี่แหละ งั้นการภาวนาไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะ มีอยู่ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้า ถามพระอานนท์ว่าอานนท์ เธอเลิกถึงความตายได้วันละกี่ครั้ง วันละสามครั้งพระเจ้าข้า นะเธอยังประมาทอยู่นะอานนท์ ตถาคตระลึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจ หมายความว่าไงหมายความว่าโอ้ท่านทำให้มากเจริญให้มากจริงๆนะ การระลึกถึงลมหาย ถึงความตายถึงลมหายใจนี่ก็ คือการที่ไม่ประมาท การที่ได้ภาวนาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน การที่มันแยบคาย นั้นถ้าเราทำให้มาก เจริญให้มากอย่างนี้แล้วนี่ก็ มารมันก็เข้ามาสอดแทรกไม่ได้ ความทุกข์ทั้งหลายบรรดามีก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาที่ใจของเราได้ เราสังเกตดูเวลาที่ ความทุกข์มัน สอดแทรกเข้ามาในใจเราเนี่ย แล้วมันก็มาจากความยึดติดถือมั่นของเราแหละ ความหลงความคิดปรุงแต่ง โดยเฉพาะความทุกข์นะ ความทุกข์ก่อตัวขึ้นได้ก็เพราะว่าเราหลงในความคิด หลงในสังขารขันธ์ จำได้สัญญาขันธ์ เกิดเป็นเวทนาขันธ์ขึ้นมามีทุกข์ขึ้นมา ปรุงแต่งไปในเรื่องที่เราไม่ชอบ จำได้ในเรื่อง ในคนที่เราไม่ชอบ ก็ปรุงแต่งในเรื่องในคนที่เราไม่ชอบ เกิดเป็นความทุกข์ ใจขึ้นมา วิญญาณก็เข้าไปรับรู้มีเราทุกข์ ยึดอย่างนั้น นี่คือกระบวนการของความทุกข์ จากการที่ เราไม่รู้เท่าทันมัน ถ้าเราเห็นใจตัวเองบ่อยๆมันก็ จะทำให้ เราไม่จมกับความทุกข์ อันนั้นเครื่องมือวัดใจเราอย่างหนึ่งก็คือการที่เรา จมกับความทุกข์นี่แหละ เป็นเครื่องมือวัดใจเราอย่างดี ว่าเรานั้นได้ฝึกมามากน้อยแค่ไหน ฝึกมาเพียงพอหรือยัง ถ้าเราโดนคนอื่นด่าคนอื่นว่าอย่างเงี้ย คนอื่นตำหนิอย่างเงี้ย เราจมกับมันไหม จมกับคำด่าคำว่าเขาไหม เครียด โกรธไหมน้อยใจไหม แล้วก็ไปสังเกตดู หรือว่าคนอื่นชมเรา เรารู้สึกปลาบปลื้มดีใจไหม รู้สึกใจมันพองขึ้นไหม นั้นทั้งสองอย่างก็แสดงว่าใจเรามันไม่เป็นปกติ ในการฝึกของเรามันก็ ยังวางไม่ได้ ยังวางไม่ลงปลงไม่เป็น นะเราจึงต้อง ฝึกฝนนี่แหละภาวนา บ่อยๆระลึกถึง คำภาวนาบ่อยๆ อาจจะระลึกถึงความตายก็ได้ ระลึกรู้ถึงลมหายใจก็ได้ หรืออยู่กับพุทโธอยู่กับท้องพองยุบอะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่งก็เลือกมา พอเลือกมาแล้วก็ ทำให้มากเจริญให้มาก ทำความแยบคาย อยู่ในใจของตัวเองอยู่อย่างนั้น นะทั้งวันทั้งคืนนะ ไม่ใช่แค่ ตอนที่เรามานั่งสมาธิมาสวดมนต์แค่นั้น แต่เราต้องทำทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะเวลาที่มีความทุกข์เข้ามาเนี่ย ทุกข์จากคนทุกข์จาก สิ่งของ ทุกข์จากอะไรก็ตาม บรรดามีเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้ใจเราทุกข์เราก็ขาดทุนนะ ขาดทุน ทุนก็หายกำไรก็หดก็วะ คำว่าขาดทุนก็หมายความว่าเราอุตส่าห์ อุตส่าห์ได้อัตภาพนี้มาแล้วได้กายได้ใจนี้มาแล้ว ก็ยังจะเกิดมาทุกข์อีก ทุนหายกำไรหด กำไรก็หมายความว่าแทนที่จะได้พัฒนาตัวเองต่อ กลับมาทุกข์เรื่องเดิม มาทุกข์ซ้ำๆย้ำๆเรื่องเดิม นี่ก็เรียกว่าขาดทุน ทุนหายกำไรหด แม้ว่าทางโลกข้างนอกจะได้กำไรก็ตามเถอะ จะประกอบอาชีพ จะได้กำไรมาเท่าโน้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์โน่นนี่นั่น แต่ว่า ในทางใจแล้วเอาตัวเองไม่รอดอันนี้ก็ขาดทุน ซึ่งเราก็ไม่ควรเป็นคนที่ขาดทุนอย่างนั้น ควรที่จะภาวิตาพหุลีกตานี่แหละ ทำให้มากเจริญให้มาก มันรู้สึกตัว ให้รู้เท่าทัน ความเศร้าหมองของใจเรา มันเศร้าหมองอยู่รู้ไหม นั้นไม่มีใครที่สามารถทำให้เราทุกข์ได้มากกว่าตัวของเราเอง คนอื่นมาทำให้เราทุกข์มาว่าให้เรามาสรรเสริญเยินยอเราเขาก็ ทำแค่ครั้งเดียว นะ ส่วนคนที่ทำให้ตัวเองบ่อยๆบ่อยๆก็คือ ใจของเรา ใจที่มันหลง มันก็เลยไปหลงสุขหลงทุกข์ ส่วนมากก็ หลง ทุกข์นี่จะทุกข์มาก ถ้าสุขก็จะเพลิดเพลินกับมันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ กลายเป็นความเพลิดเพลินไป แต่ถ้าความทุกข์ที่มันเกาะอกนี่มันก็เป็นเรื่องลำบากละ เป็นก้อนทุกข์ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาทุกข์ออกจากใจยังไงทีนี้ ก็เลยหันซ้ายหันขวาแลซ้ายแลขวา ไม่รู้จะออกยังไงงงไปหมด อันนี้เพราะอะไรเพราะเราขาดทักษะ ในการเข้าไปรู้ตามความเป็นจริง ในการเข้าไปเรียนรู้กระบวนการของความทุกข์ งั้นเราทำหน้าที่ให้มันตรง หน้าที่ต่อความทุกข์ ในหลักอริยสัจ ทุกข์ก็คือ เป็นตัว ปริญญากิจในการรู้ ในการรู้รอบปัญญาแปลว่าการรู้รอบ รู้รอบกองสังขาร รู้เข้าใจการปรุงแต่ง เรียนรู้ดูมันมัน แต่ละวันก็มันที่จะทำความรู้สึกตัวเอาไว้ เพราะความรู้สึกตัวมันตรงข้ามกับ ความไม่รู้ เป็นตัววิชชา ตรงข้ามกับอวิชชา งั้นกิเลสก็จะ สอดแทรกเข้ามาได้ยาก ความทุกข์ทั้งหลายบรรดามีแม้จะมีอยู่ก็ตามแต่ว่าก็จะไม่อยู่นาน มันกลายเป็น อินทรียภาวนา เป็นการพัฒนาอินทรีย์ของเรา นะพัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา พัฒนาก็คือการที่ มันไม่ไปจมหลงกับความคิด เป็นของมันเองนะไม่ใช่ว่าเราว่าโอ้อยากเลิกคิดละไม่คิดดีกว่า มันทำไม่ได้ มันอยากเลิกแล้วมันเลิกไม่ได้ จะเลิกได้ก็ด้วยว่ามันเข้าใจเอง มันมีสติเป็นเครื่อง ระลึก มีสัมปชัญญะเป็นเครื่องตัดกระแส ความทุกข์เหล่านั้น นั้นก็ต้องเตรียมตัวเองให้ดี ฝึกซ้อมบ่อยๆเวลาที่มีความทุกข์เกิดขึ้นก็ให้เรารู้ ให้เราเข้าใจว่าเออ ก็ดีนะ อย่างน้อยเราก็ได้ดูเล่นเอาไปดูเล่น สมัยที่ อาตมาฝึกใหม่ๆ ช่วงนั้นอยู่ม มห้า มห้า มหก ช่วงนั้น ไม่ใช่สิน่าจะ น่าจะอยู่ปีหนึ่ง อยู่ปีหนึ่ง ไปทำงาน ช่วงนั้นมีอาการอกหัก อกหัก ไปเห็น คนที่ตัวเองคุยนี่อยู่กับนั่งคุยอยู่กับผู้ชายอื่น ก็ทุกข์มากเลยช่วงนั้นนะ เหมือนกับโดนสายฟ้าฟาดนะ เกิดมาก็เคยอกหักกับเขาเหมือนกันนะ ปรากฏว่าก็โทรมาส่งอารมณ์กับพระอาจารย์นี่แหละ ไอ้เราก็ทุกข์ปางตายเนาะทุกข์มาหลายวันนะ ท่านก็พูดออกมาสั้นๆคำเดียวนะว่า อกหักก็ดีแล้วเอาไปดูเล่นท่านว่า พูดง่ายๆนะเอาไปดูเล่นนะ แต่พอฟังแล้วเออมันเก็ตขึ้นมา เออมันมันก็ทุกข์ได้แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์กับมันนี่ว่า นั่นความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเอาเอาไปดูเล่นแค่นั้นเอง เอาไปดูใจของตัวเองเล่นดูความทุกข์เล่นเห็นความทุกข์เป็นเพื่อนนะ ไม่ได้ว่าเออต้อง ไปทุกข์ตามมัน อันนี้คือความทุกข์ที่มันสอนเรา เราทุกข์บ่อยๆก็เราก็ฉลาดบ่อยๆทุกข์ก็จะเลิกทุกข์กับมัน มันรู้แล้วมันก็เลิกทุกข์ ถามว่าความทุกข์หมดหรือยังยัง มันก็จะทุกข์เรื่องใหม่มาเรื่อยๆคนเรา ถ้ามันยังไม่เป็นสมุจเฉทประหารนะนะ ถ้ามันยังละไม่ได้ด้วยมรรคจิตผลจิตเนี่ยก็ยังทุกข์เรื่องเดิมอย่างนั้นน่ะ คล้ายๆเดิมไม่ใช่เรื่องเดิมแต่ก็คล้ายๆเดิม มันก็ค่อยๆขัดเกลาลงไป จนมรรคจิตผลจิตเกิดขึ้น สามรอบสี่รอบประหารละกิเลสได้ ก็ถึงจะค่อยๆลดลงลดลงความทุกข์ก็ลดลงลดลง งั้นเราก็ต้องค่อยๆฝึกฝนกันไปนะ เวลาความทุกข์อะไรเกิดขึ้นก็ท่องไว้เอาไปดูเล่น ทำให้เราไม่ไปเดือดร้อนเกือกกลัวกับมัน นั่นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน